สวัสดีครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ว่าทุเรียนเนี่ยเขามีโรคและแมลงมีศัตรูค่อนข้างเยอะนะครับเราต้อง เข้ามาหมั่นตรวจดูแปลงทุเรียนของเรานะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องการ ตรวจดูทุเรียนของเรานะครับ ทั้งเรื่องโรคทั้งแมลงนะก็คือตอนนี้มันเป็นช่วงเช้านะครับ ยังเช้าอยู่นะครับ แมลงอ่ะมันยังไม่ หลบนะครับ มันยังไม่หลบไป เพราะว่าถ้าพอแดดมันเริ่มออกหน่อยๆแมลงเขาจะเริ่มหาที่หลบแล้วนะครับ ตอนนี้ มันเพิ่งเช้ามืดนะครับแมลงเขาก็จะยังอยู่นะ ทีนี้ เราก่อนที่จะเรา จะมาฉีดยานะครับ ยาแมลงหรือว่ายาเชื้อราเนี่ย ให้เราเดินสำรวจแปลงของเราก่อนนะครับ ว่ามันเจอ แมลงหรือเชื้อชนิดอะไรบ้างนะครับ วิธีการสำรวจของผมก็คือผมจะ ตอนแรกอันดับแรกเลยคือผมจะสำรวจแมลงก่อนนะครับ การสำรวจแมลงของผมก็คือจับต้นเขย่าเลยครับ นะครับ แล้วก็ดูครับว่ามีอะไรบินออกไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ต้นนี้นะครับเห็นไหม ก็สำรวจดูครับ แล้วก็ถ้าเป็นเชื้อราเนี่ย ให้ดูที่ตามกิ่งตามก้านเขานะครับ ตามโคน กิ่งที่ใกล้ๆกับลำต้นเงี้ย ส่วนมากที่เจอมันจะเป็นอยู่ใกล้ๆลำต้นอย่างนี้นะครับ ที่จะเจอพวก เชื้อรานะ ครับ ก็สังเกตว่าน่าจะมีเพี้ยอยู่บ้างนะครับ มีเพี้ยอยู่บ้าง เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้เป็นต้นทุเรียนบ้านที่ผมเตรียมที่จะมา ทาบ เสริมรากนะครับเห็นไหมครับ ก็ยังมีเพี้ยอยู่นะ มีเพี้ยตัวเล็กๆ สีขาวๆนะครับ บินออกไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ การสำรวจนะนี่เจอครับ เจอแมลงนะครับ แมลง ชนิดหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมตัวเล็กๆโอ้โหเล็กมากไม่รู้จะเห็นกล้องจะเห็นหรือเปล่า นี่แมลงตัวนี้นะครับ ด้วงแมลงตัวนี้ก็เป็นตัวที่จะ ดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ดูดน้ำเลี้ยงจากกิ่งนะแล้วก็เขาจะเทะกิ่งที่ผมเจอนะ คือเขาจะเทะกิ่งจนเกือบขาดไปเลยครับ เกือบขาดไปเลย แล้วก็เขาก็กินใบด้วยนะแมลงชนิดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาชื่อเรียกมาให้นะแต่ผมจำไม่ได้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่มันมีชื่ออยู่นะครับ มันก็เป็น ดูดน้ำเลี้ยงเหมือนกันนะครับ เป็นแมลงที่กัดกินเหมือนกันนะครับ เราก็เด็ดทำลายนะครับ แสดงว่า ยาที่ผมใช้นี่เพี้ย โอ้ไม่ใช่ ตะกะเตนนี่ครับ มาดูนี่ครับ นี่ที่ใบนี้ครับ เห็นไหมตัวเขียวๆนี่ อันนี้นะครับ นี่ก็เป็นเพลี้ยชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับหางเขาจะยาวๆนะครับ หางเขาจะยาวๆ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ชมนะครับ นี่นะครับเราก็มาสังเกตมันสังเกตอย่างนี้นะครับ โอ้อันนี้มีนะครับอันนี้มีเพลี้ยนะครับนี่ต้นนี้มีเพลี้ยนะครับ นี่กับตัวหนึ่งตัวเล็กๆเห็นไหมครับ เนี่ยขาวๆ นี่นะครับ มีปีกนะครับเห็นไหมเขาจะมีปีกนะเดี๋ยวผมจะจับให้ชม นี่ ตัวสีเขียวๆเล็กๆเห็นไหมครับมีปีกด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเขย่าต้นดูนะ เดี๋ยวลองเขย่าต้นดูนะ ว่ามีไหมนะครับ โอ้ บินออกกันเพียบเลยครับ แสดงว่ามีเพลี้ยนะครับ อย่างนี้มีเพลี้ยนะครับอย่างนี้มีเพลี้ยแล้วก็เริ่มมันเริ่มมีใบอ่อนนะครับ มันจะมีเพลี้ย ออกมาเป็นปกตินะครับเพราะเขาจะเริ่มมีใบอ่อนกำลังเป็นใบ กำลังกลางนะครับกำลังเป็นใบเพสลาดนะครับต้นนี้ก็ อายุ4 เดือนกว่าๆนะครับเป็นชุดที่4ของผมนะคือทุเรียนอย่างที่ผมเคยพูดไปนะทุเรียนของผมจะมีด้วยกัน4ชุดนะครับ นี้คือชุดสุดท้ายนะที่ผมเพิ่งลงไปนะครับประมาณ4 เดือนนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปดู ต้นถัดไปนะครับ มาดูต้นถัดไปกันครับ ถ้าเจอว่ามีแมลงอย่างนี้คือผมฉีดยาฆ่าแมลงไป ประมาณ8 วันที่แล้วนะ8 วันที่แล้วนะครับแล้วผมก็เข้ามาตรวจสอบดูเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับพวกเพลี้ยพวกแมลงมันจะเยอะกว่าช่วงหน้าแล้งนะเราก็ต้องมาตรวจสอบดูนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็ เรื่องเชื้อโรคด้วยนะครับพวกเชื้อรานะครับก็สังเกตดูนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะใกล้ๆเนี่ยประมาณเนี้ยเชื้อรามันจะชอบเกิดอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับมันจะเกาะเป็นขุยสีส้มๆนะครับ ที่ผมเจอนะก็คือพวกเชื้อรา ใบจุดสาลายนะครับเราก็ต้องรีบกำจัดแต่นี้ผมยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะเขย่า ก็มีครับมีบินออกอยู่นะ มีบินออกอยู่นะครับแสดงว่า แมลงมันเริ่มมีแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นใบอ่อนนะครับใบอ่อนมันเริ่มกลางนะครับ นี่นะครับนี่เริ่มจะเป็นเพสลาดแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับที่เขาเรียกว่าใบเพสลาดนะครับก็คือใบกลางจนเต็มที่แล้วแต่ว่ามันยังไม่แก่นะครับช่วงนี้คือช่วงที่ใบเขาสะสมอาหารนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมก็จะใส่ปุ๋ยนะใส่ปุ๋ยจะเป็น สูตรเสมอก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสูตรตัวหน้าสูงอย่าง ที่ผมใช้อยู่ก็28-8พวกนั้นนะครับหรือว่าเป็นสูตรเสมอหรือสูตร15ก็ได้นะ ช่วงนี้คือช่วงที่เขากำลังสะสมอาหารนะครับเราต้องให้ปุ๋ยช่วงนี้นะ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ฉีดยานะครับฆ่าเพลี้ยนะครับฆ่าแมลงนะเพราะว่าคิดว่ายาที่ผมฉีดไปเนี่ยน่าจะ มันมีเพลี้ยมาเกาะแล้วอ่ะแสดงว่ายาฤทธิ์ยามันน่าจะหมดแล้วนะครับ มันมีเพลี้ยมาแล้วเดี๋ยวไปดูอีกครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ มันทุอย่างที่บอกนะทุเรียนมันไม่ได้สวยทุกต้นนะครับ เราก็ต้องดูแลเข้าไปนะครับอันนี้เขาก็เริ่มแตกเริ่มอะไรมาแล้วครับ ต้นนี้ก็มีบ้างนะครับมีเพลี้ยบินออกมานะครับ มีเพลี้ยบินออกมาจากต้นนะพอเราเขย่าต้นแล้วมีเพลี้ยบินออกมานะครับ นี่มีเพลี้ยบินออกมานะครับ ก็แสดงว่า สมควรที่จะฉีดยาฆ่าเพลี้ยแล้วนะครับ ฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงนะแต่ว่าแมลงปีกแข็งยังไม่ค่อยเจอเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนมากจะเจอเพลี้ยนะ ถ้าอย่างนั้นผมก็จะฉีด แมลงเพลี้ยนะครับ ฉีดเพลี้ยนะครับมาเดี๋ยวเดินไปดูต้นที่ ชุดอื่นบ้างนะครับตอนนี้เป็นต้นชุดที่4นะ ที่ผมปลูกนะการเจริญเติบโตมันก็จะไม่เท่ากันนะครับสังเกตได้นะว่าบางต้นก็จะสูงแล้วนะครับอายุ4 เดือนนะบางต้นก็ยังเตี้ยอยู่นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่า มันอยู่ที่ต้นทุเรียนด้วยนะครับบางต้นเนี่ยเขาก็ หากินเก่งนะครับ บางต้นก็หากินไม่เก่งนะครับ การเจริญเติบโตมันเลยไม่ค่อยจะเท่ากันครับ จากที่ผม ทดลองมานะก็คือว่า ต้อง มันตรวจสอบนะถ้าต้นไหนมันโตช้าเนี่ยเราก็เพิ่มอาหารให้เขานะครับให้มากกว่าต้นอื่นนะประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ถ้ามีเยอะๆเนี่ยเราก็ดูแลเราก็ทำยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้เท่ากันทั้งหมดนะ ผมจะมาเน้นช่วงที่ให้ปุ๋ยนะครับคือให้ปุ๋ยเม็ดอ่ะถ้าต้นไหนมันโตช้าเนี่ยโตช้ากว่าต้นอื่นเนี่ยผมก็จะให้ปุ๋ย เม็ดอ่ะ เยอะกว่าต้นอื่น เล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากนะยังไม่ได้เยอะมากนะครับมาเดี๋ยวเราก็มาดูต้นนี้นะครับ เขย่า มีไหม ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็มีอยู่บ้างครับมีอยู่บ้าง มีอยู่บ้างครับ ก็มีอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงใบเพสลาดเหมือนกันนะ ข้อมันก็จะยาวๆเห็นไหมครับนี่เป็นลักษณะที่โดน แมลงนะครับโดนแมลงนะครับนี่ นะเห็นไหมมันก็มีบ้างนะครับ ใบชุดนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะหน้าฝนใบมันไม่ค่อยสวยนะครับ ที่ใบสวยๆอย่างเงี้ยเก่าๆเนี่ยเป็นใบช่วงหน้าแล้งนะที่ผมทำได้นะครับนี่เป็นใบช่วงหน้าแล้งนะ คือถ้าใบเขียวๆเข้มอย่างนี้แสดงว่าการสะสมอาหารของเขาดีนะครับ ลักษณะของเขาดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ใบสีเขียวเข้มอย่างนี้ที่ผมสังเกตก็คือ เขาได้ร่มนะครับเขาอยู่ในที่ร่มนะถ้าอยู่แบบกลางแดดเลยอ่ะถ้าอยู่กลางแดดเลยอ่ะมันจะไม่เขียวชัดขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้มันอยู่ในร่มกล้วยหน่อยนึงนะครับ มาต้นนี้นะครับต้นนี้มันอยู่กลางแดดเลยนะ ต้นนี้มันอยู่กลางแดดเลยนะครับ คือต้นนี้โดนแดดทั้งวันเลยนะเพราะมันอยู่ในที่โล่งนะครับไม่มีอะไรมาเป็นร่มเลยนะครับ ก็เขาโดนแดดทั้งวันสังเกตได้ครับใบเขาจะไม่เขียวเข้มเหมือนกับต้นที่อยู่ในร่มนะ นี่ครับ ก็เขย่าต้นดูครับ โอ้มีครับมีบินออกมาบ้างนะ เนี่ยมีบินออกมานะครับ มันจะเป็น สังเกตได้ครับถ้าไปเพลี้ยคือมันจะบินออกมาจะเป็นตัวสีขาวๆนะครับ นี่คือข้อสังเกตผมนะแล้วก็แมลงนะครับสังเกตดูแมลงด้วยนะแมลงที่เกาะมันจะชอบเกาะอยู่ตามใบอ่อนนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวไปดูต้นนู้นครับต้นด้านหลัง ต้นนี้ก็เริ่มรัดใบอ่อนนะครับเริ่มแตกใบอ่อนนะ เริ่มแตกใบอ่อนนะครับ มีไหม ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับอ๋อนี่ มีเพี้ยมาเกาะอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมโอ้ยบินแล้ว <laughs> ไม่ทันนะครับ ก็เป็นเพี้ยนะ ก็ช่วงที่เป็นใบอ่อนอย่างนี้นะครับพวกเพี้ยมันจะชอบนะครับเพราะว่าเขาจะดูดน้ำเลี้ยงจาก พวกใบอ่อนพวกนี้นะครับจากพวกยอดอ่อนใบอ่อนนะครับ พอเพี้ยถ้าเราไม่กำจัดเนี่ยถ้าเราไม่จัดการเนี่ย มันจะทิ้งนะครับมันจะทิ้งพวกใบอ่อนพวกนี้ เพี้ยมันเข้าไปดูดกินแล้วก็มันจะทิ้งเลยนะครับคือมันจะหลุดออกมาเลยมันจะไม่แตกเป็นใบนะครับ อย่างที่ให้ดูก่อนหน้านี้บางต้นเนี่ย ใบมันก็จะหายไปนะครับมันจะไม่ครบ ใบมันก็จะหายไปนะครับ เนี่ยวิธีการ มันตรวจสอบแล้วก็อย่างที่บอกนะครับอย่าลืมนะครับพวกเชื้อรานะ ตามข้อ ตามกิ่งนะครับใกล้โคนนะใกล้ต้นใกล้ลำต้นนะครับแล้วก็ ดูบาดแผลด้วยนะ ตามโคนเนี่ยว่ามีแผลมีน้ำเยิ้มหรือเปล่านะครับ ถ้ามีแผลมีน้ำเยิ้มก็ จัดการซะก่อนนะครับ นั่นคือโรคเชื้อราไฟทอปธอร่าแล้วนะครับ ถ้ามีแผลแล้วก็มีน้ำเยิ้มๆออกมาสีน้ำตาลนะแต่ถ้ามีแมลงกัดเป็นแผลตามกิ่งตามอะไรอย่างนี้มันมีด้วงนะครับด้วงที่กินเปลือกเขาอะเราก็ใช้ ตัว ที่ผมใช้นะครับคือยาทาแผลนะเมทาเล็กซิลนะครับ ผสมน้ำ อัตราส่วน100 กรัมต่อน้ำ1 ลิตรนะครับก็มาทาแผลเขาไว้นะครับ ก็ มันตรวจสอบแปลงทุเรียนของท่านนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยพวกเพลี้ยพวกแมลงมันจะเยอะนะครับมันไม่เหมือนช่วงหน้าแล้งพวกเชื้อราพวกนี้ หน้าฝนต้องหมั่นตรวจสอบทุเรียนของท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ